เดี๋ยวนี้เราก็อยากเรียนอ้าวอยากรู้แล้วก็อยากพูด อยากเรียน จะได้ดีได้เด่นได้ดังอยากรู้ก็จะได้ดีได้เด่นได้ดังอยากพูดพล่าม อย่างนี้ก็เพราะว่ามันอยากดีอยากเด่นอยากดังเราอยากดีเราอยากเด่นเราอยากดัง เป็นอัตโนมัติ หน้าใต้สำนึกมันก็อยากของมันได้นอนมันก็ฝัน เราทำบุญทำทานการกุศลก็เพราะอยากดีอยากเด่นอยากดัง นี่ไม่ใช่ด่า จะบอกให้พิจารณาดูดีว่าใครกำลังทำบุญทำทานการกุศล เพราะอยากดีอยากเด่นอยากดัง แม้ในที่ตรงกันข้าม ทำบาปทำดีไม่ได้ก็ทำชั่วทำบาปนี่มันก็เพราะอยากดีอยากเด่นอยากดัง ถ้ามันทำดีไม่ได้ถ้ามันเข้าใจผิด <laughs> ระหว่างดีกับชั่ว มันไปทำบาป อันธพาลเหล่านั้นมันก็อยากดีอยากเด่นอยากดัง บวชพระบวชชีส่วนมากนี่ก็เพราะอยากดีอยากเด่นอยากดัง ขอฝากพระหนุ่มๆสามเณรหนุ่มๆไป แยกธาตุดูในจิตใจว่าบวชนี่ก็อยากดีอยากเด่นอยากดังใช่หรือไม่ แม้ทำบุญอายุโดยมากก็ ดูเถอะว่ามันอยากดีอยากเด่นอยากดัง ถึงแม้จะหนีไปอยู่ในป่าในถ้ำในที่สงัดในเกาะร้าง มันก็อยากดีอยากเด่นอยากดังอยู่ ในใจของมันคนเดียว แต่บางคนก็คิดว่า เด่นดังไปถึงพรหมโลก ก็ไปเข้าฌานได้เข้าสมาบัติได้อันนี้มันก็เป็นเรื่องเด่น ไปถึงพรหมโลกรู้ไปถึงพวกพรหม เมื่อดีเด่นหรือดังซึ่งเป็นเรื่องฝ่ายกิเลสฝ่ายอวิชชานี่ มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวิชาของสติปัญญามันก็มีความหมายเป็นอย่างอื่น ไม่ต้องมีใครเห็นไม่ต้องมีใครรู้ก็ได้ หรือในโลกนี้มาพูดถึงดีเด่นดัง ชั้นไหนก็ตาม มันเป็นเรื่อง ของกิเลส พูดกันมากเข้านิยมกันมากเข้าก็กลายเป็นโรคเสพติด ของโลกไป ไม่รู้จักเบื่อไม่รู้จักเอื่อมต่อความดีความเด่นความดัง มันมีให้ ไม่หยุดหย่อน เดี๋ยวนี้เรามาประชุมกันล้ออายุ มันจะช่วยหายจากโรคนี้ <laughs> บ้างหรือเปล่า ถ้าเราใช้ถูกวิธี การล้ออายุนี่มันก็คงจะช่วยขูดช่วยเกลาไว้อยากดีอยากเด่นอยากดังนั้นได้มากเป็นแน่นอน การที่เราจะพูดจา ให้คนอื่นเข้าใจธรรมะ มันก็เป็นเรื่องจะช่วยกันแก้ไอ้โรคอยากดีอยากเด่นอยากดังให้ค่อยๆหายไปไม่ต้องลำบากมาก เดี๋ยวนี้เรามาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ เกี่ยวกับที่เราได้ผ่านมาในปีหนึ่งหนึ่ง มันควรจะ แก้ได้มาก อาตมายอมตนเป็นสุนัขปากร้าย ก็เพราะจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ แต่ขอให้พวกที่พยายามจะช่วยเป็นสุนัขปากร้ายนั่นระวังให้ดี สังเกตดูมันมันปากร้ายผิดจากที่อาตมา ทำ ทั้งการที่จะเอาไปพูดต่อไปเขียนต่อไปโฆษณาต่อนั่นนะขอให้ระวังให้ดีๆแล้วคนที่จะไปฟังเสียงชนิดนี้ก็ต้องระวังมากเป็นพิเศษว่าเขาพูด ตรงตามที่อาตมาพูดหรือเปล่า มันสำคัญอยู่ที่ว่ามันรู้จักตัวเองหรือเปล่าถ้ารู้จักตัวเองแล้วก็ไม่มีทางที่ทำอะไรผิด ทีนี้มันอยากดีอยากเด่นอยากดังหรือว่ามัน อยากทุกอย่างเนี่ยมันทำไปโดยไม่รู้จักตัวเองทั้งนั้น ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าพอไม่รู้จักตัวเอง มันก็เอากิเลสมาเป็นตัวเอง กิเลสมันก็บัญชาไปตามที่มันต้องการ กิเลสก็เลยเป็นตัวเองอยู่เรื่อยไปตัวเองคือตัวกิเลสอยู่เรื่อยไปทุกทีไปต้องระวังข้อนี้ให้มาก การที่รู้จักตัวเองก็คือรู้จักธรรมะรู้จักธรรมะคือรู้จักตัวเอง มีตัวเองเป็นที่พึ่งก็คือมีธรรมะเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นที่พึ่งเรียกว่า มีตัวเองเป็นที่พึ่ง มันเข้าใจได้ยากในเรื่องที่ทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งคือมีความสงบ เมื่อเราอ่าน พระพุทธวจนะ ในพระไตรปิฎกมันก็มีสะดุด เกี่ยวกับคำที่ใช้ในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เมื่อถึงเรื่องที่สำคัญ ที่พระพุทธเจ้าท่าน ประสงค์จะให้ กระทำ อย่างละเอียดละออนี่ท่านจะตรัสคำที่มัน ซ้ำซ้ำกัน อย่างน่ารำคาญนะ สำหรับคนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้ จนเข้ามาต่อว่าอาตมาว่าทำไมเรียบเรียงข้อความนั้นซ้ำๆซากๆอย่างนั้น บอกว่าอามาก็บอกเขาว่า พระพุทธเจ้าท่านทำอย่างนั้น เช่นว่าถ้าจะให้รู้อะไรนี่ จะใช้คำว่าอภิชานาติ รู้ยิ่ง แล้วยังมาย้ำว่าเด็กคำคำว่าปชานาติ รู้มันทั่วถึงชัดเจน ยังมาย้ำว่า ปริชานาติ มันรอบไปหมด รู้รอบไปหมด จริงๆมันก็เรื่องรู้คำเดียวแหละ ให้รู้ยิ่ง ด้วยสิ่งที่เรียกว่าอภิญญา ให้รู้ทั่วถึงด้วยสิ่งที่เรียกว่าปัญญา ให้รู้รอบคอบด้วยสิ่งที่เรียกว่าปริญญานี่อย่างน้อยตั้งสามคำแล้ว อภิญญารู้ยิ่งปัญญารู้ทั่วปริญญารู้รอบ จะรู้จักกิเลสก็ดีรู้จักโทษของกิเลสก็ดีรู้จักวิธีละกิเลสก็ดีต้องรู้กันด้วยความหมาย ครบถ้วนอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนี้กันหรือเปล่า ก็มีแต่วัดวัด วัดวัดอย่างที่อวดว่าเรามันรู้แล้วเรามันเก่งแล้วเราทำด้วยมือซ้ายก็ได้อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีทางที่จะ ละอคติได้ ไม่มีทางที่จะพบกันกับตัวเอง ที่ควรจะพบ ที่ไม่รู้จักความสงบ มีอาการเหมือนกับคน เพ้อ ที่แบกกระได แบกกระไดเนี่ย คนคนหนึ่งเรื่องกล่าวว่าในพระบาลีคนคนหนึ่งมันแบกกระได เพื่อตะโกนไปตามถนนทั่วไปทุกหนทุกแห่ง ให้เขารู้ว่า เขาแบกกระไดให้คนทั้งหลายรู้ว่าเขาแบกกระได พอถามเขาว่าเอากระไดไปไหน จะไปจด ที่ตรงไหนที่ขึ้นไป สู่ที่ไหน มันก็ไม่รู้มันบอกว่าไม่รู้มันก็แบกกระได อยู่ทั้งวันทั้งคืน เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเรา เรียนธรรมะปฏิบัติธรรมะโดยซ้ำไป ก็ไม่รู้ว่าเพื่อวัตถุประสงค์อะไร มันก็เหมือนกับคนแบกกระไดพูดเพ้อเหมือนกับคนบ้า อาตมาก็เทศไป ท่านก็รับไปฟังไปพูดกันไป มันก็อาจจะมีลักษณะ <laughs> มันแบกกระไดนี่ก็ได้ คือไม่รู้ว่าจะไปจดเข้าที่ตรงไหน ที่ถูกมันก็จะต้องจดเข้าที่ความสงบที่จะเป็นตัวตนหรือ เป็นหัวใจของตนได้แท้จริง ทีนี้มันน่าหัวยิ่งไปกว่านี้อีก <laughs> คือยิ่งไปกว่าคนแบกกระไดเที่ยวบนเพ้ออีกก็ตรงที่ว่า ไอ้สิ่งที่จะต้องจด กระไดนั่นน่ะมันอยู่ที่หน้าผากแล้ว ไอ้คนมันโง่เอง มันหามากไปเองมันทำมากไปเองมันเกินเกินมันยิ่งกว่าเกิน ตัวเองก็อยู่ที่หน้าผากแล้วไอ้ความสงบมันก็อยู่ที่หน้าผากแล้ว ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ถ้ามันไม่จริงมันก็ ไม่รู้ที่ไหน ก็หาไปเถอะถ้ามันจริงมันอยู่ที่หน้าผาก ก็ต้องมองดูข้างใน อย่าไปมองดูข้างนอก